ก็ติดทุกวันน่ะเช้าเช้าเดี๋ยวสายๆก็
ก็เป็นหมู่บ้านเป็นคนหมู่บ้านในนี้ที่ออกมาขายใช่ไหมฮะ
เออ ก็อยู่ที่ไหนเขาก็มาขายตรงนี้เลยแหละ
อ๋อไม่มีค่าเช่า
จะเหลือละทำไมจะไม่มี
อ๋อไม่เคยย่างนะโลละ 40 บาท สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วครับเพลงชวนครับซึ่งในหมู่บ้านนี้ก็ เรียกว่า จะเป็นคนท้องถิ่นนะฮะ ลืมเอาแมสมา ลืมเอาแมสมา เดี๋ยว แม่ค้าเขาจะกลัวเราต้องเอาแมสก่อน ได้ละแมสเดี๋ยวนี้แมสนี่เป็นปัจจัย5ไปซะแล้วนะครับ ขาดแมสไม่ได้ ถ้าขาดแมสแล้วต้องขาดเธอนะครับก็จะมีพระมาบิณฑบาตนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านหมูย่าง ตรงนี้ก็เป็นร้านกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งขายไงครับ
จ้ากล้วยปิ้งถ้าเป็นกล้วยน้ำว้า5 ลูก 20จ้ะแต่ถ้าเป็นกล้วยหักมุกมี2ขนาดมี3 ใบ 20กับ3 ใบ 25
ครับอันนี้ หมู่บ้านพระปิ่น 5ใช่ไหม
ใช่ค่ะหมู่บ้านพระปิ่น 5
หมู่บ้านพระปิ่น 5เป็นเอกชัยซอยอะไรฮะ
เอกชัย 109ค่ะ
เอกชัย 109นะฮะเดี๋ยวมานะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ปลาดุกผัดพริกแกง
ร้านนี้อร่อยครับ
ผัดหนังหมูลูกชิ้นปลา
มีนามบัตรไหมฮะมีนามบัตรไหม
หมูพริกแกง
เบอร์โทรอะไรฮะ
แกงเลียงปลาเค็มย่างปลาอินทรี
85 36
085
กุนเชียงทอดหมูทอด
36
36
เขียวหวานเนื้อข้าวต้มมัดขนมตาลขนม
111
111
ถ้วยแวะดูก่อนได้นะครับ
79 จ้ะเฮีย
79นะฮะ
จ้า
ได้แล้วมาขายทุกวันไหนบ้างครับ
จะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์จ้ะ
กับข้าวครับ
แล้วมีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีเต้าเจี้ยวหลน
จะมีไก่ผัดขิงผัดปลากระเบนแล้วก็ผัดหนังหมูจ้ะเฮียแล้วก็กะเพราหมูสับ
ผัดกะเพราหมูสับ ผัดเผ็ดปลากระเบน แกงเขียวหวานเนื้อเนื้อทอด
แล้วก็ถั่วผัดพริกแกง
ถั่ว
วันนั้นซื้อคือ
จ้ะ
ไอ้แกงเนื้อไปอร่อยมากครับ
จ้ะ
มีไหมฮะวันนี้
มีค่ะมีทุกวันค่ะ
40 บาทเองฮะถูกมากเลยครับเดี๋ยวขอถุงหนึ่งครับ
แกงเลียงปลาเค็มย่างปลาอินทรี น้ำพริกกะปิกุนเชียงทอดหมูทอดปลากระเบน
เนื้อทอดถั่วผัดพริกแกงไก่ผัดขิงข้าววันนี้ก็มีกับข้าวนะครับหลากหลายนะครับมีแกงเขียวหวาน
เขียวหวานเนื้อฮะ 40 บาทครับ อะไรนะฮะ บัวหิมะนะฮะบัวหิมะนี่กินยังไงครับ
กินสดค่ะ อันนี้กินสดค่ะบัวหิมะ
มันเหมือนมันเทศเหมือนมันอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อันนี้มันจะออกมันจะหวานแล้วก็กรอบ
หวานกรอบกินสดเหรอฮะ
ค่ะ
ถ้าไปต้มก็ได้ใช่ไหมฮะ
ต้มก็ต้มได้ค่ะต้มทำแกงจืดได้ค่ะ
อ๋อทำแกงจืด
แล้วก็ทำทับทิมกรอบ
มันจะหวานใช่ไหมฮะเราไปย่างก็ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่เคยย่าง
อ๋อไม่เคยย่างนะฮะโลละ
40 บาท
40 บาท
เนื้อสวยมากเลยนะ
อ๋อกินสดนะฮะ
ค่ะกินสดค่ะ
มันเป็นมันที่อยู่ในดินใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้จะมีแต่บนดอยอย่างเดียว
อ๋ออยู่บนดอยที่ราบสูงนะฮะ
อันนี้มันจะ ช่วย ไอ้รัไอ้บรรเทาโรคให้เราด้วยก็คือเบาหวานความดันได้ด้วย
เหรอบัวหิมะ40 บาทต่อโล ผมก็ไม่เคยกินฮะเดี๋ยวไว้มาลองต้องลองครับ
ลองให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวเดิน
อันนี้ก็เป็นปลานึ่งครับ มีปลากระพง ปลานิลนึ่งครับ ตัวละ100
ปลานิลตัวละ100ตัวกระพง200ค่ะ
กระพงอันนี้กระพง200อันนี้100นะครับ
เห็นถามทุกเจ้าเลยมีอะไรหรือเปล่าคะ
แล้วก็มีถั่ว ถามทุกเจ้าเลยเลยฮะ
เนี่ยถามทุกเจ้าเลยมีอะไรหรือเปล่า
ผมถ่ายให้ฮะแล้วก็ลง YouTube
ลงเพจ
ลง YouTube ให้ฮะ
อ๋อดี
คนจะได้เข้ามาซื้อบ่อยๆ
เออดี
คนจะได้รู้จัก
เออเออ
นะ
ตลาดนี้ก็ติดตอนเช้าๆอ่ะทุกวัน
ลงโปรโมทให้ อะไรนะฮะ
ตลาดนี้ก็ติดทุกวันอ่ะเช้าๆเดี๋ยวสายๆก็
ก็เป็นหมู่บ้านเป็นคนหมู่บ้านในนี้
เออ ได้
ที่ออกมาขายใช่ไหมฮะ
เขาอยู่ที่ไหนเขาก็มาขายตรงนี้เลยแหละ
อ๋อไม่มีค่าเช่า
จะเหลือละทำไมจะไม่มี
มีใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่แพงใช่ไหมฮะ
มี จะเหลือเหรอ
ของป้าก็อยู่แถวนี้
อยู่นี่มาได้30 ปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ตั้งตรงนี้ยังไม่เจริญนู่น
อ๋อเหรอน้ำไม่ท่วมเนอะ
เป็นท้องนา ไม่จะไม่ท่วมฝนตกตั้งวัดโพยังเป็นป่าเป็นดงอยู่เลย
ครับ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 ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
จ้าจ้า สาธุค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นปลาทอด ปลาทอดมีผลไม้โอ้ร้านค้านี่เยอะมากเลยนี่แกงใต้ครับ แกงใต้ แกงใต้เมื่อก่อนขายอยู่ตรงนู้นใช่ไหมฮะ อยู่ในบ้านใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วแล้วบ้านนั้นยังอยู่ไหมฮะ ยังอยู่แต่ว่าไม่ได้ขายเพราะว่า สู้ตรงนี้ไม่ได้เนาะ เออผมเคยกินครับอร่อยอร่อยเจ้านี้ รสชาตินี่ถ้าคนชอบรสเผ็ดเผ็ดแซ่บๆเนี่ยเชิญเลยฮะ แต่ตอนนี้ผมกินเผ็ดมากไม่ได้แล้วฮะ แก่เลี้ยวนะแก่เลี้ยว กินเผ็ดมากไม่ได้ร้านข้าวแกงร้านนี้โอ้โหเยอะมาก ที่ไหน แถวนี้มีกี่เจ้าฮะทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดู
เคยนับไหมไม่เคยนับเนาะไม่เป็นไร แต่ว่าร้านเยอะเนาะ ผักนี่ หอยดองครับหอยดอง ปลาทูแม่กองนะฮะคอหัก คอหัก ร้านนี้ฮะร้านนี้เป็นร้านที่ขายดีมาก ก็คือจะมี ปลา อะไรนะกระเพาะปลาครับผมขายดี กระเพาะปลาขายดีมาก เจ้านี้ อันนี้ก็เป็นร้านเด็ดนะครับคนต่อคิวกันเยอะแล้วก็มีคนละครึ่งด้วยก็เป็นข้าวหมูแดงครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ อันนี้ก็เป็นข้าวขาหมูครับ ข้าวขาหมูมีคนละครึ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นผักสดที่ผมซื้อประจำนะครับ มีคนละครึ่งด้วยนะครับอันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู เป็นเนื้อหมูมีหมูสามชั้นมีซี่โครงมี ขาหมู อันนี้ก็เป็นหมูย่างไม้ละ5 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเหนียวหมูทอด มีอะไรทอดบ้างครับมีตับ
มีตับมีไก่
มีไก่อันนี้ไก่
ครับผม
อันนี้
สามชั้นครับ
สามชั้น
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน
เนื้อหมู
เนื้อหมู
หมูกรอบหมูทอดเชียงไฮ้ครับ
อันนี้เป็น
หมูทอดเชียงไฮ้ครับ
ครับ
หมูกรอบ
วันนั้นผมค้างอยู่20 บาทเอามาให้ครับ
ครับ
เอ๊ะเห็น ขายไม่นานนี่เองใช่ไหม
นานแล้วครับเกือบ2 ปีแล้วครับ
อ๋อขายนานแล้วเหรอ
ครับผม
เนี่ยถูกมากนะฮะ20 บาท เนี่ย
มานี่ได้เกือบ2 ปีแล้ว
กำไรที่ไหน20 <laughs> บาท
อาศัยขายได้ยอดเยอะครับ
อ๋อใส่ขายได้ยอดเยอะนะ
ถ้าขายได้ยอดน้อยก็ไม่ได้กำไรอะครับ
ใช่ใช่มาอุดหนุนกันนะฮะร้านนี้ก็อร่อยครับ ราคานี้หายากนะฮะ20 บาทเท่านั้นเอง20 บาทก็อิ่มได้
ครับผม ไหนดีครับ
วันนั้นมาซื้อ แล้วไม่ เอาตังมามีแต่คนละครึ่งก็เลยวันนี้จ่ายให้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไหนดีครับ
อันนี้ก็เป็นพวกโซนส้มโซนผลไม้ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ อันนี้ก็เป็นห่อหมกทะเลนะครับ ห่อหมกทะเล <laughs>
บ้านก็เห็น
อะไรครับ
อยู่บ้านก็เห็นเดินตลาด
เหรออยู่บ้านก็เห็นเหรอฮะ
ก็เห็นในไลฟ์สด
เหรอ
ไลฟ์สดก็เห็นหมด
เหรอครับขอบคุณครับผม ช่วยติดตามด้วยนะครับ เนี่ย มาไลฟ์ให้ครับ
ของอะไรครับผม
ช่องเพ้งชวนกิน ไปติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับอันนี้เป็นร้านขนมปังครับผม ร้านขนมปังสารพัดชนิด ราคาไม่แพง
เอามาเท่าไหร่
ราคาถูกครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยครับตอนนี้กล้วยถูกนะฮะ20 บาทหวีละ20 บาทอันนั้น30 บาทครับ แล้วก็จะมี เต้าหู้ครับเต้าหู้15 บาทแล้วก็น้ำเต้าหู้นะครับส่งเครื่อง อันนี้ก็เป็นหอยจ้อครับ
จ้อปูครับผม
จ้อปู อันนี้ก็เป็นอะไร
ปลาทรงเครื่องครับทำ
ลูกชิ้นปลา
ผสมนะครับตัวนี้คนแพ้กุ้งทานได้จ้ะ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลา แล้วก็
กินมันก่อนได้ดูกันก่อนได้นะจ๊ะพี่
จะเป็น
ร้านนี้ก็เลยจ้ะพี่เรากินกันเลยจ้า
เป็นปลาทูครับ เริ่มต้นที่15 บาท ถึง60 บาท อันนี้ก็เป็นขนมครก ขนมครกโบราณครับ อันนี้ก็เป็นร้าน
มีขาย130
ของสดแล้วครับ วันนั้นซื้อ หัวปลาแซลมอนไปครับโลละ80 บาท
อันนี้160เนี่ย
กุ้งโลละ200เองนะฮะ
โลละ100นะ
อันนี้ก็เป็นห่อหมกครับ เพราะว่าร้านค้าแถวนี้น่าจะ ไม่ต่ำกว่า50 ล้าน น่าจะเกือบ100 ล้านเหลือ100 เจ้าได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น โอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่มากตัวนี้ฮะ ตัวนี้ปลาช่อนตัวนี้ต้องมีกี่โลครับเนี่ย อ๋อโลกว่าเหรอตัวใหญ่มากเลยเนาะ น่าจะมีพุงเนาะ ปลายังสดๆอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาครับ แต่อันนี้ปลากินไม่ได้นะ <laughs> ปลาเลี้ยงโชว์นะครับ ติดกันก็จะเป็นข้าวโพด เป็นปลาโชว์ครับ โอ้ ปลาทูหน้านี้ปลาทูเยอะครับ คนมาขายกันเยอะนะอันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกกะปิต่างๆมีคนละครึ่งขายด้วย มีเกี๊ยว กล่องละ40 50ผลไม้ครับ นี่ฮะ จะเห็น บริเวณแถบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจะเป็นร้านค้าที่เป็นตลาดเช้าทุกวันนะครับมีขายทุกวัน ไปจนสุดนู่นเลยฮะมีเซเว่นมีซีพีมี บิ๊กซีมีโลตัสนะฮะอยู่แถบนู้นนะครับ เดี๋ยวต้องเดินไปฮะอันนี้ให้ดูมุมกว้างๆนิดนึงนะฮะว่า ร้านค้านี่เยอะขนาดไหนฮะ ท่านใดที่ไม่เคยมา ในหมู่บ้านพระปิ่น 5นะฮะเชิญเลยนะครับ นี่ฮะร้านค้าน่าจะเป็น100เจ้าได้ครับเดี๋ยวเดินอีกนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นป่าสด ในนี้ก็มีฮะ แถบนี้ก็จะเป็นพวก เสื้อผ้าครับ พวงมาลัยเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นปลากระพงปลาทุกชนิดเลย สารพัดปลามีปูด้วยโลหนึ่ง300 350มีปลาหมึก มีคนละครึ่งให้ซื้อนะครับ กล้วยช่วงนี้จะเยอะนะ25 บาท แล้วก็ผักผลไม้ผลไม้ อันนี้ก็เป็นข้าวแกงครับข้าวแกงร้านนี้อร่อย รสชาติดีครับ น่าทานสะอาดสะอ้าน
อร่อยนะคะลองทานดูได้นะคะ
ขาย สดๆทุกวัน ครับ
ขายมา20 กว่าปีแล้วค่ะ
ขายมา20 กว่าปีนะฮะ
ตั้งแต่ปี 2540
โอ้โห2540อันนี้64 24 ปี
อะไรดีคะ
โอ้ขายได้ดีแสดงว่าอร่อยครับ ถึงขายได้นานนะฮะแล้วไม่แพงด้วย อันนี้ก็เป็นขนมจีนครับ ร้านขนมจีนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนมปังแล้วก็เป็นขนมทั่วๆไป นะฮะ อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวครับ อันนี้ก็เป็นหมูสดแล้วนะครับ เป็นหมูสดขาหมูกระดูกหมูซี่โครงหมู มีไก่ด้วยซี่โครงไก่ เดินไม่หมดเลยฮะเยอะมากอันนี้ก็จะเป็น ปูครับเป็นปู แล้วก็ยังมีผลไม้อีกครับ
กับข้าวครับกับข้าว
ผลไม้มะละกอ
นี่มีเต้าเจี้ยวหลอนผัดกะเพราหมูสับผัดเผ็ดปลากระเบนแกงเขียวหวานเนื้อเนื้อทอดถั่วผัดพริกแกงไก่ผัดขิงปลาดุกผัดพริกแกงผัดหลังหมูลูกชิ้นปลาพะแนงหมู
อันนี้ฮะก็จะมีบิ๊กซ
ผัดกากหมูพริกแกง
ีมี เซเว่น
แกงเลียงปลาเค็มย่าง
มี บิ๊กซีเฟสมาร์ท
ปลาอินทรี
มีโลตัสมี
น้ำพริกกะปิกุ้งเจียวทอดหมูทอดแกงเขียวหวานเนื้อข้าวต้มมัดน้ำปลาต้มกล้วยแวะดูก่อนได้นะครับ
บิ๊กซี มินิบิ๊กซีนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขนมปังปิ้ง แล้วก็ มี ที่ขาดไม่ได้สำหรับคนไทยก็คือปาท่องโก๋ครับ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกนะฮะอันละ10 บาท มีเคฟครับ อันนี้ก็เป็นร้านข้าวมันไก่ครับ นี่ฮะ โลตัส บิ๊กซี แล้วก็เซเว่น นะ ตรงนี้ก็จะสุดแล้วฮะจากตรงนี้ไปก็ร้านค้าจะน้อยลงไปแล้วเดี๋ยวเรากลับ อีกด้านหนึ่งครับ มาดูข้าวโพดเลยครับ ข้าวโพดย่างนะฮะ มีขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นมันทอดไข่นกกระทาม่วงมันม่วงทอด แล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บครับ เป็นร้านก๋วยจั๊บอัมพวารสชาติอร่อยครับวันนั้นมาทานละรสชาติใช้ได้ครับ 50-60 บาท ร้านเสื้อผ้าต่างๆนานาครับ
ปลากระเบนแกงเขียวหวานเนื้อ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนมครับ
เนื้อทอด ผัดพริกแกงไก่ผัด
เป็นร้านขนม
ปลาดุกผัดพริกแกงผัดหลังหมูลูกชิ้นปลาพะแนงหมู
นะมีคุกกี้มีขนมมีมันฝรั่งมีน้ำตาลมะพร้าว
ผัดกากหมูพริกแกง แกงเลียงปลาเค็มย่าง
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรถเข็นครับรถเข็นก็ขาย
ปลาอินทรี น้ำพริกกะปิกุ้งเชียงทอดหมูทอดแกงเขียวหวานเนื้อ
ข้าวหมกไก่ข้าวขนม ข้าวมีข้าวคลุกกะปิมีอะไร
ข้าวต้มมัดน้ำตาลหนมถ้วยแวะดูก่อนได้นะครับที่รถขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะครับขอบคุณครับ
ผักผลไม้
กับข้าวครับกับข้าวเอาวันนี้มีเต้าเจี้ยวหลนผัดกะเพราหมูสับผัดเผ็ดปลากระเบน
อันนี้ ครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นผักสดต่างๆนะฮะ ผัดกะเพรา มีผักมีถั่วฝักยาวมีอันนี้เป็นไก่ทอดครับ ไก่ทอดลุยไฟ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงเป็นแก้วมังกรเป็น ฝรั่ง นะฮะอันนี้ก็จะเป็นธัญพืชนะฮะ ธัญพืชหวานน้อยหวานมาก ปั่นด้วยนะครับ ธัญพืชเอาไปปั่น แล้วก็จะเป็น ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวข้าวกล้อง อันนี้ก็จะเป็น ปลา เป็นทอดมันปลาครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ปอเปี๊ยะทอดครับ แล้วก็มีเห็ดทอดมีเต้าหู้ทอด แนวนี้อร่อยครับ ร้านนี้ก็จะเป็นผลไม้ครับโอ้โหกล้วยน่ากินนะกล้วยน่ารักดีกล้วยไข่กล้วยไข่ พิษณุโลกก็เปล่าครับ
ไข่ไข่ดำเนินครับ
ดำเนินนะ
แต่ตอนนี้ตอนกำแพงเพชรนะ
อ๋อนี่กำแพงใช่ไหม
ตอนกำแพงเพชรแต่ว่าปลูกที่ดำเนิน
อ๋อ
รสชาติเหมือนกำแพงเพชรเลย
ลูกเล็กเนาะลูกน่ากิน
เอาสักโลนะครับ
<laughs> เดี๋ยวมาครับ
ครับผม
มีเสาวรสครับชาช่วง ใกล้ ปลายฝนต้นหนาวก็ยังมีเสาวรสขาย เสาวรส35 บาท อันนี้เราก็จะเดินกลับแล้วนะฮะจะเห็นว่า ร้านค้านี่ ค่อนข้างเยอะครับ อันนี้เป็นสายไหม มีถ้วยชามด้วย ข้าวแกงครับ อันนี้เป็นเป็ดครับเป็ดย่างวันนั้นมากินอร่อยครับเจ้านี้เป็ดย่าง อันนี้เป็นขนมหวานครับ และอันนี้ก็จะเป็น ปลาสดครับ
สวยค่ะ
ไอช่วงนี้ไอปลาดุกทะเลยังไม่มาเนาะ
มีค่ะเมื่อ2-3 วันที่แล้วหนูก็มาขาย
อ๋อช่วงนี้ออกแล้วเนาะ
เริ่มมีแล้วค่ะ
โลเท่าไหร่ฮะ
หนูขายอยู่105เฮียตอนนี้
105เนาะ
เป็นปลาดุกเป็นมาเลยนะคะ
เป็นๆเลยนะฮะ
ค่ะ
จะมันจะมีวันไหนบอกไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะบอกไม่ได้เฮียมันแล้วแต่ของมาค่ะ
ขอเบอร์โทรได้ไหมฮะเผื่อผมโทรเข้ามาเบอร์อะไรฮะ
080ค่ะ
080ครับ
709
709
4143
4143นะฮะโอเคเดี๋ยวไว้ผมโทรมาถามนะ
ร้านทะเลนะคะบอก
ชอบปลาดุกทะเลครับ
เจี๊ยบทะเลนะคะ
เจี๊ยบทะเลนะฮะ ร้านเจี๊ยบทะเลนะฮะ ปลาดุกช่วงนี้ก็ออกนะฮะ เพราะ ใกล้หน้าหนาวแล้วเนี่ยก็ยังมีปลาดุกออกมาขาย ปลาดุก150ไม่แพงครับ เพราะว่าที่อื่นก็ต้องมี180มะม่วงโลละ80มะม่วงมันเริ่มวายแล้วนะช่วงนี้ ร้านนี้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  ร้านนี้วันนั้นมาซื้ออร่อยมากเลยฮะวันนั้นเอาไปกินเอ๊ะ เมื่อวันก่อนอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ค่ะยา
ย้ายไปย้ายมา
ไม่มีที่ประจำ
อ๋อ
ว่างตรงไหนก็ลง
เหรอ
ค่ะ
อร่อยนะเนี่ย
ค่ะอันนี้ข้าวห่อใบบัวนี้ธัญพืช
พรุ่งนี้ขายไหมฮะ
ขายที่เดิมค่ะขายตรงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อฮะนี่อันนี้
จ้าจ้า
อร่อยมากฮะมันมีมันด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะถ้าคนกินเจอ่ะใช่เลย
นี่ฮะอร่อยครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งอันนี้ถ่ายให้ดู เนี่ยมีหมูปิ้งครับหมูปิ้ง มี โดนัท เราชนะ คนละครึ่งใช้ได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็น ชากังลาวชาวกล้วย อันนี้ก็เป็นร้านที่แบบน่าจะเปิดประจำที่นี่เลย อันนี้ห่อหมก ขนมใส่ไส้เป็นผักผลไม้ ครับผักสดๆเจ้านี้ขายดีครับเจ้านี้ก็ คนมาเรียงคิวกันเยอะมากนะฮะ เป็นข้าวแกงแถวนี้เรียกว่าข้าวแกงเนี่ย ข้าวแกงเนี่ยใช้ได้แทบจะทุกเจ้าเลยนะฮะ เพราะว่าขายกันนานแสดงว่าแบบต้องรสชาติใช้ได้งั้นก็เขาจะมาขายบ่อยๆไม่ได้ฮะขายครั้งเดียวเขาก็ไม่กินกันแหละ แล้วก็มีสับปะรดครับลูกละ15 บาท อันนี้เป็นบะหมี่กล่องสารพัด อันนี้ก็จะเป็นร้าน มาจากนอกนะผลิตภัณฑ์ของต่างชาตินะ มีทั้งพม่ามีทั้งมาเลเซียมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเด็กๆมาก็ของเล่นครับ อันนี้ชุดรัดเอวชุดรัดเอวนะฮะ
ครับผมนักเดียวครับพี่มีหลาย
มันมีหลายราคาใช่ไหมชุดรัดเอว
หลายราคาครับ
399 มันต่างกันยังไงฮะชุดรัดเอวเนี่ย
ครับผม ก็ไม่ได้แตกต่างครับพี่อันนี้มันเป็นผู้ชายใส่ครับตัวนี้ครับอันนี้ผู้หญิงใส่ก็มีจ้ะมีหลายอย่างครับพี่
ผู้ชายเท่าไหร่ฮะราคา
ผู้ชายเลือกค่าเท่านี้ครับ
ผู้ชาย399นะฮะ
ใช่ ลดอะไรนิดหน่อยพี่
save เอวนะครับ
ลดได้ครับ
อันนี้ save เข่า
เช็ดเข่าครับพี่มีหลายอย่างเหมือนกัน
ถ้าขึ้นบันไดปวดนี่ใช้ได้
ไล่เลยครับพี่ไล่เลยเพราะว่าขึ้นบันไดก็เอาตัวนี้จ้ะ
อ๋อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผมมันจะมีเรียกกี่เส้นขยุงขยุงขยีจ้ะ
ราคาเท่าไหร่ฮะอันนี้
อันนี้ผมขายอยู่150
เข่า
บาทเมื่อกี้จ้ะครับ
150 บาทนะฮะ
ครับผม
ได้ เดี๋ยวไว้มาดูครับ
ได้ครับพี่
ร้านค้าแถวนี้ก็ต้องขายแข่งกันนะฮะเพราะว่าต้องแข่งบริการครับเพราะบางอย่างเนี่ยมันของคล้ายๆกัน ต้องแข่งคนไหนบริการดีแล้วก็อาหารอร่อย แล้วก็รสชาติดีราคาไม่แพง ก็เรียกว่า น่าจะขายได้ครับ อันนี้ก็เป็นร้านไก่ทอด หมดแล้วครับ เดินจนทั่วละอันนี้เป็นมันต้ม เป็นกล้วยปิ้งนะฮะ ยังไงผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะอย่าลืมติดตามนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพลงชวนกินเที่ยวนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย ก็ได้ของมานิดหน่อย